มาดูรถตีดินเครื่องคอมมอนเรลครับ อู่บอยเจริญการช่างของดีบางเลนครับ เทอร์โบคู่นะจ๊ะ พี สิบเอ็ด ซี คอมมอนเรลครับผม ตอนนี้ก็ลงมือแล้วครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะพาท่านนะฮะมาดูรถตีดินเครื่องคอมมอนเรลครับ อู่บอยเจริญการช่างของดีบางเลนครับ คันนี้ของสจหมู่สามนะครับจากพิจิตรนะฮะ นี่ฮะคันนี้นะครับน่าจะเป็นเครื่อง พี สิบเอ็ด คอมมอนเรลเทอร์โบคู่คันแรกในไทยเลยนะครับ ที่เซ็ตโดย เอ็ม ตีนระเบิด เนี่ย เป็นพลังคอมมอนเรลเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับอันนี้ จูนโดย พี่เอ็มเซ็ตโดยพี่เอ็มนะครับแล้วก็ตัว body รถเนี่ยนะครับเป็นงานของอู่ช่างบอยนะครับอู่บอยเจริญการช่างบางเลน ที่นี่อุ้ยนี่ครับ หัวเก๋งยกไฟฟ้าด้วย นี่ มีผ่านดันด้วยนี่ เทอร์โบคู่นะจ๊ะ พี สิบเอ็ด ซี คอมมอนเรลครับผม มีผ่านดันด้วย เอาไว้ปรับพื้นที่นะ สุดเลทหมดเลยครับผม เลททั้งหมด เดี๋ยวเข้าระบบช่วงล่างก่อนครับล้อนำเบอร์ยี่สิบครับผม โซ่แมงป่อง roller ล่างสิบเอ็ดลูกนะครับโซ่สี่สิบแปดข้อ ล่างสิบเอ็ดลูกแล้วก็บนสอง roller นะฮะตัวเดินสิบสองแมงป่องนะครับแล้วก็มอเตอร์คายาบ้าอ่าอันนี้ข้อมูลที่ ช่างบอยบอกมา ส่วนปั๊มนะครับ ปั๊มก็เป็นเบอร์ยี่สิบสาม นี่เครื่องใหญ่ก็ต้องมากับ ขนาดปั๊มที่ที่ใหญ่นะครับพวก body ต่างๆสังเกตว่าเดี๋ยวนี้นะครับก็จะใช้เป็นสแตนเลสมากยิ่งขึ้นเพื่อความทนทานนะครับนี่อย่างตัวหางนี่เห็นไหม ตัวหางอันนี้จากเมื่อก่อนนะครับ ก็จะเป็นฝารูปเป็นเหล็ก เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเลสแล้วครับ เพราะว่าเลสเนี่ยเวลาไปเจอหน้างานที่แบบว่าดินเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทนไง อ่า มันก็จะทนกว่าเหล็กแน่นอน เกียร์อันนี้ก็จะใช้ส่งกำลังเข้าตัวหางปั่น อ่า ประมาณนี้ครับ P สิบเอ็ด C Common Rail นี่ฮะ เครื่องตัวนี้นะครับ เคยไปโชว์ที่งานวัดจระเข้ไร่มาละ อ่า ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปก็จะเห็นเลยว่า โอ้โห เบิ้ลบันมาก เดี๋ยวดูภายในเขาเก่งครับ ว่าประมาณไหน ภายในประมาณนี้นะฮะ โอ้โห เป็นไง ภายใน สุดปะ อื้อหือ อ๋อ นี่ นี่ฮะ พวก สวิตช์หรือว่าพวกเกวัด ไม่ว่าจะเป็นความร้อนนะครับ ความร้อนวัดบูทอะไรต่างๆ จะอยู่ตรงนี้หมดเลย วัดล็อกวัดล็อกเครื่องนะฮะ นี่ฮะ อันนี้แอร์ก็จะเป็นแอร์หลังคานะครับ กรองอากาศอยู่นี่ นี่ฮะ เทอร์โบครับผม เทอร์โบก็รู้สึกว่าจะเป็น ที เอฟ ศูนย์แปด ปากงอ นี่ไง ปากงอ ที เอฟ ศูนย์แปด ตัวเวสเกตก็เป็นเทอร์โบสมาร์ท นี่ สุดจริง อันนี้มีอินเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ใส่อินเตอร์คูลเลอร์ด้วย นี่ ข้างหน้านี่ อันนี้ก็จะเป็นระบบ common rail นะครับ นี่ฮะ คอมแท้ๆเลยครับ กำลังมาเต็มแรงบิดมาเต็ม common rail เนี่ยมันจะใช้กล่อง อี ซี ยู ในการคุมการทำงานนะครับของระบบน้ำมัน เมื่อมีโหลดมันก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเพิ่มเองด้วยอัตโนมัติ มันใช้โปรแกรมในการสั่งงาน มันก็จะแม่นยำกว่าครับผม นี่คือระบบน้ำมันครับ มีปั๊มติ๊กสองลูก นี่กรองโซล่า ผมว่ากรองโซล่าเนี่ยคือหัวใจสำคัญของระบบคอมเลยครับ เพราะว่ากรองโซล่าเนี่ยมันจะช่วยกรองพวกสิ่งสกปรกทุกอย่าง อันนี้คือจะละเลยไม่ได้นะ ตัวกรองโซล่าเนี่ย แล้วก็คุณภาพของน้ำมันก็สำคัญ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาปั่นนาแปลงนี้ครับ ซึ่งนาแปลงเนี้ยเอ่อจะเป็นนาฟางนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็ง ซึ่งที่มาปั่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าอันนี้นาฟางมันก็ค่อนข้างที่จะเหนียวอยู่เนาะ แล้วดินก็ค่อนข้างที่จะแข็ง สังเกตได้ว่าข้างหน้าเครื่องไม่มีคอมแอร์นะครับ แสดงว่าคันนี้ต้องเป็นแอร์ไฟฟ้าแน่นอน แบบมีคอมเพรสเซอร์ในตัว นี่คือไม่ดึงกำลังเครื่องนะ ลองดูข้างบนแบบเต็มๆครับผม โอ้โห นี่ฮะ พวกเอ่อแผงควบคุมนะครับ จะอยู่ข้างบนหมดเลย ข้างล่างก็โล่งเลยครับข้างล่าง นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นที่วางของ นี่ มีที่ชาร์จมือถือด้วย โอ้โห อย่างแจ๋วเลย อันนี้ก็เวลาเราชาร์จมือถือแล้วก็วางนี่สบายมาก อันนี้ก็เป็นคันเกียร์นะครับ Control นะครับ control ตัวเดิน ส่วนเร่งรอบเครื่องนะครับ ตรงนี้เลย นี่ นี่ฮะ อันนี้เลย รอบเครื่อง โห สุดยอดเลย อันนี้ก็น่าเป็นเบาะเสริม เครื่องเสียงจัดเต็ม นี่ครับ แอร์ครับผม เป็นแอร์ไฟฟ้า ไม่ดึงกำลังของเครื่องยนต์ อ่า จะใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว นี่คือแผงควบคุมครับผม นี่ฮะ มี วัดไฟชาร์จ อ่า แล้วก็ วัดความร้อน วัด boost นะครับ วัดรอบเครื่อง อ่า แล้วก็พวกสวิตช์แรงต่าง อันนี้มี ไฟเตือนน้ำมันเครื่อง ไฟเตือนไฟชาร์จนะครับ แต่สุดยอดจริงอันนี้ ภายในโคตรน่าขับมากครับ แล้วหัวเก๋งทรงเนี้ยเนี่ยสังเกตดูครับ หัวเก๋งทรงเนี้ยผมว่าการทำงานนะครับ แล้วก็เรื่องทัศนวิสัยเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะ เนี่ยครับ ข้างในนะครับ เวลาเราขับเนี่ยมันดูกว้างขวางดีมากเลยนะ แล้วมาดูในส่วนของตัวใบหางปั่นนะครับ นี่ นี่ไหม เป็นใบใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้เขียงทั้งหมด สิบหก เขียง บอกเลยว่าแหลกมากนะครับ จากที่ดูในเฟซของช่างบอยมา คือมันแหลกจริง นี่ อันนี้มีปีกรูปด้วย เป็นเลสนะครับ จะเน้นเป็นเลสหมดเลย นี่ อันนี้ถังลมอยู่ข้างหลังนะครับ มีตัว Air Dryer ด้วยครับ หรือว่าตัวตัดลม นี่ โห สุดยอดจริงๆ มีกล้องหน้ากับกล้องหลังพร้อมเลย นะครับ เอาไว้เป็นมุมมองด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นกล่องใบพัดปะอ่าใช่ อันนี้เป็นกล่องใบพัดนะครับ อันนี้ ดูการเดินท่ออากาศนะครับ ท่อเข้าเทอร์โบนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เข้าเทอร์โบลูกแรก แล้วก็ลูกสอง แต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเขานับจริงนะ รู้สึกว่าลูกที่รับจากเขาไอเสียอันแรกเนี่ยเขานับเป็นลูกแรกนะ นี่ฮะ ก็คือมีลูกเล็กกับลูกใหญ่นะครับ อยู่ด้วยกันครับผม ช่วย เรื่องต้นกลางปลาย อ่า แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วย หม้อน้ำก็น่าเป็นมีเนียมนะหม้อน้ำเนี่ย พัดลมก็ต่อตรงครับ ไม่มีฟรีปั๊มนะฮะ ดูคานล่างครับผม ตัวคานนี่ถือว่าสูงเลยครับ เวลาดันลมเนี่ยมันก็จะดันได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือสูงเลยครับ ช่วยให้ดันลมได้ดีขึ้น แล้วก็มากับใบแท็กสามเหลี่ยมครับ เนี่ยฮะ เสริมสันด้วยอันนี้ ใบแท็กสามเหลี่ยมแบบเสริมสันนะ ก็จะช่วยให้ ดันลมได้ดียิ่งขึ้นครับ เพิ่มแรงตะกุยประมาณนั้น ตอนนี้ก็ลงมือแล้วครับ ลงมือทำงานจริง มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับกำลังนะครับ ระบบคอมมันเร็ว ดับเครื่องเข้าเกียร์ครับผม